สวัสดีจ้า จอย Channel จ้า มื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของวันที่สองเดือนแปดสองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมกะมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดแล้วก็คำนวณขึ้นมาเอง อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ปะปนกันไปนะจ๊ะเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ๊ะเนาะ คืออันนี้น้องจอยบ่มี บ่มีผลสรุปเด้อจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องจอยได้เฮ็ดคลิปอ่าฮานอยสูตรมัดรวมสามน้อยไปแค่คลิปเดียวเองเนาะจ้ะเนาะและจอยก็ได้สรุปไปแล้วในคลิปแรกจ้ะ ฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวดิน้องจอยบ่มีผลสรุปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเมื่อวานน้องจอยทำไปคลิปเดียวเองจ้ะพี่น้องจ้ะเมื่อวานนี้ยากงานจ้ะพี่น้องจ้ะงานหลายจ้ะก็เลยได้เฮ็ดไปคลิปเดียวเนาะจ้ะเนาะน้องจอยก็ได้สรุปไปแล้วในคลิปแรกจ้ะ ฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันที่สองเดือนแปดน้องจอยมีเด่นอยู่ตัวเดียวเนาะจ้ะเนาะ ก็คือเด่น เด่นศูนย์จ้าวิ่งลูดนะจ๊ะเนาะเด่นศูนย์วิ่งลูดจ้ะ ส่วนตัวเจาะค่ะสิมี ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ล่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าจ้า เด่นศูนย์นะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งตัวเน้นกันเนาะจ๊ะเนาะตัวเน้นที่น้องจอยชอบก็สิมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดจ้า นี่คือตัวเน้นที่น้องจอยชอบเนาะจ๊ะเนาะมักตัวได้ชอบตัวใดกับบันทึกไว้แคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ๊ะเนาะ ถ้าบ่มักหรือว่าบ่ชอบก็ถือว่าเลื่อนผ่านไปก็ได้เนาะจ้ะเนาะตัวเลขทุกตัวก็อาจจะได้มาจากการคิดและก็คำนวณขึ้นมาเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะปะปนกันไปเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรมีผู้ปกครองดูแลและก็ให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนอกจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องจอยมาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้น้องจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า